ตกถังข้าวสารได้ดีเป็นเศรษฐีอเมริกา ชีวิตปัจจุบันน้ำฝนโกมลฐิติทิ้งชื่อเสียง คลอดลูกฝรั่งตาสีฟ้าอายุ ห้าสิบเอ็ด ไม่กลับมาเหยียบไทย สำหรับกวางกมลชนกเขมะโยธินอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน มีผลงานสร้างชื่อจากบทบาทอังสุมาลินในละครเรื่องคู่กรรม และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านกวางกมลชนกมีน้องสาวคือน้ำฝนโกมลฐิติ เป็นอดีตนางเอกเช่นเดียวกันสำหรับน้ำฝนโกมลฐิติ เธอเคยเป็นนางเอกของเจ็ดสี ในยุค เก้าสิบ ภายหลังมีผลงานระยะหนึ่ง เธอตัดสินใจแต่งงานและไปมีครอบครัวที่อเมริกาตอนนี้ นานกว่า สิบ ปี แต่ปัจจุบันน้ำฝนโกมลฐิติ แต่งงานสามีชาวต่างชาติและมีลูกชายด้วยกันสองคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเราไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตา น้ำฝนโกมลฐิติเนื่องจากหลังแต่งงานก็ได้ลาออกจากวงการไปอยู่ต่างประเทศ กวางกมลชนกเปิดภาพล่าสุด น้ำฝนโกมลฐิติ หลังย้ายครอบครัวไปอยู่อเมริกาถาวรพร้อมกับหลานชายฝรั่งทั้งสองคน ให้เหล่าบรรดาแฟนๆที่คิดถึงทางด้านน้ำฝนโกมลฐิติให้ได้เห็นกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันน้ำฝนโกมลฐิตินั้นก็ยังคงความสวยไว้ได้เช่นเดิม และลูกชายทั้งสองคนก็หน้าตาดีมากๆอีกด้วย ล่าสุดน้ำฝนน้องสาวพร้อมด้วยลูกชายตัวน้อยที่บินกลับมาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่นและประทับใจสุดๆกันเลยทีเดียว แถมป้ากวางก็มักจะอัปเดตชีวิตของหลานชายตัวน้อยและน้องสาวให้แฟนๆได้ชมบ่อยๆ ทำเอาแฟนคลับและคนรักเด็กกดไลค์ให้แทบไม่ทันกันเลยทีเดียว สำหรับภาพถ่ายหนุ่มน้อยสุดหล่อในชุดนักกีฬาฮอกกี้ที่กวางกมลชนกเคมโยธิน นักแสดงสาวชื่อดังนำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมกวางจุดกมลชนก โดยหนุ่มน้อยคนดังกล่าวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องอาคิลิส ลูกชายคนเล็กของอดีตนางเอกชื่อดังน้ำฝนโกมลฐิติที่ตัดสินใจโบกมือลา วงการบันเทิงไทยเพื่อไปใช้ชีวิตครอบครัวอย่างเรียบง่าย ในต่างประเทศ ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เราจะได้เห็นภาพถ่ายของน้องอาคิลิสที่กวางกมลชนกนำมาโพสต์แบ่งปันให้แฟนๆ ได้อัปเดตความหล่อเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นบอกเล่าพัฒนาการของหลานชายเอาไว้อีกด้วย อาคิลิสหลานชายคนสุดท้องลูกน้ำฝน โตขึ้นทุกวัน ลูกชายโตเป็นหนุ่มหล่อแถมยังทักษะด้านกีฬาก็ยังไม่ธรรมดาแบบนี้ เห็นแล้วก็ชื่นใจไปกับคุณแม่คนสวยน้ำฝนโกมลฐิติด้วยจริงๆ ยกให้เป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกที่ทั้งสวยและเก่งมากๆ แถมไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอก็ยังคงสวยวันสวยคืนจริงๆค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ